สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกันคนรักเกษตรก็เพื่อน คนรักต้นไม้ คนชอบการปลูกต้นไม้ คนชอบสะสมต้นไม้สวยๆ มาพบกับต้นบานบุรีเหลือง บานบุรีเหลืองก็เป็นพืชพื้นเมืองของประเทศบราซิลนะครับ บานบุรีมีอยู่หลายสีด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานบุรีเหลือง บานบุรีสีแสด หรือว่า บานบุรีสีม่วงนะครับ ต้นบานบุรีเป็น ไม้พุ่มกึ่งเลื้อย ซึ่งก็สามารถที่จะปลูกให้เป็นทรงพุ่ม บังคับให้เป็นทรงพุ่มตามที่เราต้องการ หรือว่าปลูกเป็นไม้เลื้อย ปลูกเป็นไม้ ซุ้มประตู อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ถ้าเราปลูกเป็นซุ้มประตูเนี่ย ปลูกให้เขาเลื้อยไปตาม ซุ้มเนี่ย ก็จะยาวได้ถึง 4-5 เมตรเลยนะครับ สำหรับลำต้นของบานบุรีสีเหลือง ดังนั้น ไม้ต้นนี้เราจะเห็นว่าสามารถที่จะปลูก ไว้จัดสวนหย่อมหรือว่าปลูกตาม สถานที่ราชการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นอำเภอ หรือจะเป็นสถานที่ที่ว่ามีสวนหย่อมนะครับ ก็จะนิยมปลูกต้นบานสีเหลือง ต้นบานบุรีสีเหลืองกันนะครับ เพราะว่าเป็นพืชที่ ต้องการน้ำปานกลางนะครับ เป็นพืชที่ชอบแดด ทนแดดทนฝนได้ดี ซึ่งไม้พวกนี้ก็ปลูกแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูแลมากนะครับ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ดังเราจะพบเห็นทั่วไปตาม ข้างทางข้างถนนก็มีปลูกประดับกันเยอะนะครับ เป็นไม้ที่ ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลมาก รดน้ำก็ไม่ต้องรดมากก็ได้นะครับ ถ้าเป็นการปลูกลงดิน แต่ถ้าเป็นการปลูกลงกระถางเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าการปลูกไม้ลงกระถางเนี่ยดินก็ต้องอุดมสมบูรณ์ดี น้ำก็ต้องอย่าให้ขาดมากเกินไปนะครับ ใบอาจจะเหี่ยว กิ่งอาจจะเฉาตายได้ บานบุรีสีเหลืองนะครับ เป็นไม้ที่ ปลูกประดับบ้านโดยทั่วไปนะครับ โดยส่วนมากจะปลูกกันนะครับ เพราะว่ามีดอกที่สีเหลืองสดใส อีกทั้งดอกยังดกนะครับ ซึ่ง เนี่ยครับจะออกเป็นช่อแบบนี้นะครับ เนี่ยครับช่อหนึ่งก็จะมีออกดอกเป็นกระจุกเลยนะครับ แล้วก็จะทยอยบาน เรื่อยๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นไม้ที่ให้ดอกทั้งปีนะครับ แต่ดอกจะดกในช่วงหน้าหนาวและก็หน้าร้อนนะครับสำหรับบานบุรี เนี่ยครับ อย่างที่ผมไปถ่ายทำมาก็เป็นการปลูกกลางแจ้งเลยนะครับ เป็นการปลูกในพื้นที่ที่โดนแดดทั้งวันนะครับ ทรงพุ่มเขาก็จะไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ให้ดอกดก เนี่ยครับ ดอกจะดกประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเขาได้เจอแดดเต็มวัน หรือว่าได้เจอแดดเยอะเนี่ย ก็จะประมาณนี้สำหรับต้นบานบุรีสีเหลือง ดอกเขามีเสน่ห์นะครับเนี่ยครับช่อดอกก็จะมีความยาวประมาณ5เซน แล้วก็จะมีดอกออกแบบนี้ครับดอกบานทุกวัน ก็เป็นไม้ที่ผมคิดว่า น่าจะหามาปลูกหามาสะสมกันอีกตัวนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่บ้านบริเวณบ้านที่เยอะพอสมควรนะครับ หรืออาจจะนำมาปลูกเป็น ไม้ซุ้ม ก็สวยเหมือนกันนะครับปลูกเป็นแนวรั้วตัดแต่งให้เป็นแนวรั้วก็ดีนะครับเป็นไม้ที่มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ต้นบานบุรีสีเหลืองนะครับก็ มีฤทธิ์มี ความเป็นสมุนไพรด้วยนะครับซึ่งใบลำต้นหรือว่าดอกนะครับก็มีสรรพคุณเป็นสมุนไพร หลายๆตัว อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับต้นบานบุรีสีเหลือง สำหรับบานบุรีสีเหลืองนะครับเป็นไม้ที่ก็ปกติแล้วก็เป็นชอบดินร่วนนะครับต้นไม้โดยทั่วไปเนี่ยจะชอบดินร่วนนะครับเพราะว่า ดินร่วนเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ดีแล้วก็รากสามารถที่จะชอนไชหาอาหารได้ดีเหมือนกันนะน้ำ บานบุรีสีเหลืองต้องการน้ำปานกลางนะครับก็ 2-3 วันรดครั้งก็จะ ได้นะครับ แล้วก็การแสงแดดนะครับแสงแดดก็ต้องการแดดเต็มวันนะครับ เนี่ยครับแค่นี้แหละครับคอยตัดแต่งกิ่งบ้าง เล็กน้อยนะครับก็จะได้ทรงพุ่มที่สวยดอกที่ดกประมาณนี้แล้วนะครับเป็นไม้ที่ดูแลง่ายนะครับดอกเนี่ยมีสีสันสดใส เนี่ยครับ ดอกจะมีสีเหลืองเข้มเลยนะครับ แล้วก็จะมีอยู่ประมาณ5กลีบ ก็เป็นไม้ที่มีดอกสวยดอกหน้าปลูกอีกตัวนะครับ การขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับสามารถ ตัดกิ่งมาปักชำได้แบบง่ายๆนะครับเป็นไม้ที่สามารถปักชำได้ง่ายโอกาสรอดเนี่ย ดีนะครับสำหรับการปักชำต้นบานบุรีเหลืองต้นนี้คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมก็จะพยายามสรรหาต้นไม้สวยๆเหล่านี้นะครับมาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกวันนะครับก็จะมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ ไม้โชว์ใบไม้มงคลก็ จะมีให้ชมกันทุกวันนะครับก็จะพยายามหาต้นไม้ เนี่ยครับในพื้นที่ที่เรา สามารถปลูกได้นะครับ ก็จะพบกันทุกวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน